ถ้าพูดถึงสมาร์ทวอชในงบ 3,000 บาทนะครับ จริงๆ ไม่ถึงด้วยซ้ำนะ ประมาณ 2,000 กว่าๆนะ เพราะว่านี่คือหนึ่งในรุ่นที่หล่อดีไซน์สวย แล้วก็ฟีเจอร์แน่นคุ้มค่ารุ่นหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ เขาคือ Kieslect Actor ครับ วันนี้ผมได้ไปลองเขามาระยะหนึ่งเลยนะครับ มีทั้งสิ่งที่ชอบแล้วก็มีข้อพิจารณาอยู่บ้างนะครับ วันนี้ผมเลยจะมาเล่าให้ฟังในเชิงของคนใช้งานเองแบบสไตล์บ้านๆนะครับว่าผมใช้งานเขามาเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างนะครับ มีฟีเจอร์อะไรเด็ดๆบ้างเขาทำอะไรได้บ้าง หรือว่าจะสวยงามแค่ไหน เดี๋ยววันนี้ไปรับชมพร้อมกันเลยครับ อย่างแรกเลยที่ผมชอบมากๆ คือเรื่องดีไซน์ครับ มีความสปอร์ตดูเท่ แต่ก็มีความพรีเมียมระดับหนึ่งเลยเหมือนกันนะ เพราะว่าตรงขอบหน้าปัดของเขาเนี่ยเขาใช้วัสดุเป็นเซรามิกนั่นเองครับ แล้วความเป็นเซรามิกนะครับ นอกจากจะทำให้สวยงามแล้วเขายังแข็งแรงแล้วก็เป็นรอยได้ยากอีกด้วย เวลาเราใช้ไปนานๆนะครับ พวกสีอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะค่อนข้างลอกยากนะ ตัวเรือนเขาจะเป็นวัสดุแบบอลูมิเนียมดูดีมากๆครับ ปุ่มเขาจะมีทั้งหมด 3 ปุ่มครับ บนสุดก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดครับ ตรงกลางก็จะเป็น digital crown นะครับที่จะกดก็ได้หรือว่าใช้ scroll ก็ได้นะครับ แล้วก็ปุ่มล่างสุดเป็นปุ่มสปอร์ตครับ ถ้าเรากดเนี่ยก็จะเป็นทางลัดไปสู่โหมดออกกำลังกายนั่นเอง สายของเขาเป็นวัสดุแบบซิลิโคนที่มีความคงรูปแล้วก็เข้ากับตัวนาฬิกาพอสมควรครับ ก็คือโคนสายเนี่ยมันก็จะฝังเข้าไปที่ตัวเครื่องแนบไปกับตัวเครื่องเลยเป็นชิ้นเดียวกับตัวเครื่องเลยราวกับว่า built-in มาด้วยกันเลยนะครับ ซึ่งจะทำให้เราไม่สามารถวางในแนวราบได้นะครับ เราก็จะต้องวางตะแคงนะ แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นสายประเภทอื่นก็จะวางได้ครับ ส่วนช่องปรับความแน่นของเขาเนี่ยเจาะมาถี่มากๆครับทำให้การปรับระดับเนี่ยมันจะปรับได้แบบละเอียดยิบเลย ดังนั้นเวลาเพื่อนๆเอาไปสวมใส่นะครับ เพื่อนๆก็จะสามารถใส่เขาแล้วก็ปรับความแน่นได้แบบละเอียด แล้วมันก็จะเหมาะกับมือเพื่อนๆมากที่สุดนั่นเองนะครับ ส่วนตัวผมเคยใช้สมาร์ทวอทช์หลายรุ่นนะครับ ผมว่าเพื่อนๆเคยเจอก็คือมันไม่มีจุดที่พอเหมาะพอดีกับเรานะครับ บางจุดก็หลวมไป บางจุดก็รู้สึกว่าแน่นไปนะครับ แต่รุ่นนี้เพื่อนๆจะมีตรงกลางอย่างแน่นอน ส่วนใครชอบสายสแตนเลสนะครับเขามีขายแยกเหมือนกัน ใครชอบแบบว่าแนวหรูหราดูสวยงามนะครับแวววาวเนี่ยก็สามารถซื้อมาเปลี่ยนได้ ในส่วนของจอเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆครับ Kieslect Actor รุ่นนี้เป็นจอแบบ LTPO AMOLED นะครับขนาด 1.6 นิ้ว ก็ค่อนข้างใหญ่ระดับหนึ่งเลยนะครับ ภาพที่ได้เนี่ยก็จะมีความคมชัดใกล้เคียงกับพวกจอมือถือดีๆเลยนะครับ จอ LTPO ในราคานี้นะครับก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ เพราะว่าปกติจอ LTPO เนี่ยมันก็จะอยู่ในพวก Apple Watch Huawei Watch อะไรอย่างนี้นะครับที่มันมีราคาค่อนข้างสูงกว่านี้พอสมควรเลยนะ และที่สำคัญนะครับจอแบบ LTPO เนี่ยเขาจะมีการปรับ frame rate ให้มันเหมาะสมกับสิ่งที่เรากำลังดูอยู่ขณะนั้นนะครับทำให้ช่วยประหยัดพลังงานมากขึ้นไปอีก และอีกอย่างเขารองรับ Always on Display ด้วยครับสำหรับชิปประมวลผลนะครับทาง Kieslect เขาค่อนข้างชูโรงมากๆเลยนะครับเพราะว่าเจ้า Actor รุ่นนี้นะครับเขาใช้ชิปเป็น BES Series 2700 นั่นเองนะครับซึ่งเป็นชิปตัวเดียวกับที่ใช้ในสมาร์ทวอชแพงๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Huawei Xiaomi Oppo Vivo Samsung หรือแม้กระทั่ง Garmin นะครับเขาก็ได้ใช้เจ้าตัวชิปตัวนี้ด้วยเช่นกันนะครับซึ่งผลิตจาก TSMC ประเทศไต้หวันนะครับพอเขาใช้ชิปดีนะครับมันทำให้การใช้งานการประมวลผลต่างๆ มันมีความลื่นไหล มันมีความ smooth นะครับหน่วยความจำภายในนะครับเขาให้มา 20 เมกะไบต์เพื่อนๆสามารถโหลดเพลงเข้ามาเก็บในตัวนาฬิกาได้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับผมว่าเพื่อนๆหลายๆคนชอบก็คือเขาสามารถเชื่อมต่อกับหูฟังบลูทูธได้ด้วยนะครับดังนั้นเราแค่เซฟเพลงไว้ในเครื่องนะครับแล้วก็เอาหูฟังต่อกับนาฬิกาออกไป ไปวิ่งไปออกกำลังกายเนี่ยโดยไม่ต้องพกโทรศัพท์เลยก็ได้เช่นกันครับแบตเตอรี่นะครับเขาให้มา 500 มิลลิแอมเลยนะถ้าเราไม่เชื่อมต่อกับแอปนะครับก็จะรองรับการใช้งานสูงสุดนะครับได้ถึง 44 วันเลยนะถือว่านานมากๆนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆใช้คู่กับแอปมีการขนส่งข้อมูลอยู่ตลอดเวลามีการ tracking อยู่ตลอดเวลามันก็อาจจะสูงสุดได้ที่ 15 วันนะครับซึ่งก็นานอยู่ดีนะทั้งนี้มันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานแต่ละคนด้วยครับมันไม่เท่ากันนะก็คือถ้าใคร tracking เยอะหน่อยนะครับใส่มันตลอดเวลาให้เขาทำงานอยู่ตลอดเวลามันก็จะยิ่งกินแบตเข้าไปนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมไปใช้มาถือว่าอยู่ในเกณฑ์อึดจริงๆครับเกิน10วันเนี่ยผมบอกเลยไปเที่ยวต่างประเทศนะแทบไม่ต้องชาร์จกลับมาสบายๆครับในเรื่องการโทรนะครับเขารองรับ Bluetooth Calling หรือว่าการโทรผ่านระบบบลูทูธนั่นเองครับเราสามารถรับสายหรือว่าโทรหรือว่ากดตัวเบอร์เนี่ยครับโทรจากนาฬิกาได้เลยนะเขาก็จะมีไมค์มีลำโพง built-in มาเลยนะซึ่งตรงนี้เนี่ยค่อนข้างสะดวกเลยทีเดียวครับไม่ต้องหยิบโทรศัพท์มาโทรก็ได้เพื่อนๆลองฟังเสียงไมค์แล้วก็เสียงลำโพงจากเจ้าตัว Kieslect Actor รุ่นนี้กันครับว่าเสียงเป็นยังไงบ้างไปรับชมพร้อมกันครับ
สวัสดีครับ 1 2 3 4 นี่คือการทดสอบเสียงลำโพงของ Smartwatch Kieslect Actor นะครับ เสียงเป็นยังไงบ้างครับ สวัสดีครับ 1 2 3 4 ครับ สวัสดีครับ นี่คือการทดสอบไมค์ของ Smartwatch Kieslect Actor นะครับ ตอนนี้ผมได้คุยผ่านนาฬิกาอยู่นะครับ เสียงไมค์ของนาฬิกาเป็นยังไงบ้างครับ สวัสดีครับ 1 2 3 4 ครับ
ส่วน GPS ครับเขาให้มาเช่นกันนะครับเป็นแบบ Dual Band 6 เครือข่ายนะครับผมลองเอาไปใช้ในการ track การเดินนะครับผ่านซอกซอยต่างๆมาผมรู้สึกว่าเขา track ในระดับที่โอเคเลยนะครับอาจจะมีการคาดเคลื่อนบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีเลยแล้วก็รับได้นะครับส่วนการกันน้ำนะครับ Kieslect Actor รุ่นนี้รองรับการกันน้ำที่ 5 ATM หรือว่า 50 เมตรนั่นเองนะครับเอาไปลุยน้ำลุยฝนหรือจะเอาไปว่ายน้ำก็ทำได้สบายๆครับก่อนอื่นเลยนะครับก่อนจะไปใช้งานนาฬิกานะครับผมจะมาแนะนำแอปของเขานะครับแอปของเขามีชื่อว่า KSOS นะครับก็คือใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยนะครับผมอยากให้เพื่อนๆดาวน์โหลดก่อนนะครับเพราะว่าอยากให้เพื่อนๆได้อัปเดตเฟิร์มแวร์กันก่อนนะครับจะได้แก้เรื่องบั๊กเรื่องอะไรต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่ามีหลายท่านก็อาจจะเคยเจอนะก็มาอัพเฟิร์มแวร์ให้เรียบร้อยนะครับหน้าแรกก็จะเป็นหน้าของการ track ต่างๆนะครับส่วนโหมดถัดมานะครับโหมด exercise นะครับถ้าเรากด start นะครับก็จะเป็นการ track การออกกำลังกายนะครับก็จะมีการ outdoor running มี indoor running ต่างๆจริงๆตรงนี้นะครับเขาก็จะทำการ track GPS ของเรานะครับซึ่งถ้าเรา start เขาก็จะเก็บข้อมูลเอาไว้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมีให้ดูอีกทีนะครับถัดมานะครับตรง device นะครับอันนี้ก็จะเป็นการไว้ตั้งค่าเจ้าตัวนาฬิกาโดยตรงเลยนะครับก็เป็นการเลือก watch face นะครับว่าจะเลือกแบบไหนบ้างในเรื่อง watch face นะครับมีให้เลือกเยอะมากนะครับแต่ผมต้องบอกตามตรงนะครับว่าส่วนตัวเลยนะจากที่ผมเคยใช้มาบ้างนะครับผมรู้สึกว่า watch face ของเขาอาจจะยังไม่ได้ดึงประสิทธิภาพของจอ AMOLED ออกมาได้มากขนาดนั้นนะครับผมว่าเขาสามารถทำได้ดีกว่านี้นะครับอาจจะเป็นความชอบส่วนตัวด้วยนะครับผมรู้สึกว่ามันยังสวยได้มากกว่านี้นะครับถัดมานะครับก็จะมีพวก notification ต่างๆมี alarm clock นะครับมีการตั้งค่าเรื่องโทรศัพท์นะครับมีการพวก health tracking ต่างๆนะครับเข้ามาจัดการตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ มีเรื่องของเพลงนะครับเราสามารถอัปโหลดเพลงลงไปในนี้ได้เลยนั่นเองนะครับหน้าตาแอปก็ไม่ได้ใช้งานซับซ้อนนะครับถือว่าใช้งานง่ายเลยทีเดียวก็เอาไว้ดูผลพวกการ tracking อะไรต่างๆนะครับต่อมานะครับผมจะพาเพื่อนๆมาทัวร์นาฬิกากันนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับอย่างแรกที่ผมอยากพูดเลยก็คือเรื่องหน้าจอนะครับมีความสวยมากๆนะครับมีความคมชัดภาพคมชัดเหมือนจอมือถือเลยและที่สำคัญนะครับจอมีความลื่นไหลนะฮะเวลาเราเปิดโหมดอะไรต่างๆนะครับมีความลื่นไหลแล้วก็ดูค่อนข้างดูดีเลยทีเดียวนะครับเนี่ยเพื่อนๆลองดูความลื่นไหลของจอนะครับดูความสวยงามความคมชัดอะไรต่างๆนะครับผมว่าเขาทำได้ดีมากๆในเรื่องของหน้าจอนะต้องขอชมเลยครับโอเคเรามาดูกันครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับปุ่มแรกนะครับก็เป็นปุ่มเปิดปิดนะครับเอาไว้เพื่อเปิดนาฬิกาขึ้นมานะครับในส่วนของ Digital Crown นะครับพอเรากดเข้ามานะครับเราก็จะเจอกับหน้าที่รวมทุกอย่างเอาไว้ตรงนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าได้รับแรงบันดาลใจมาเต็มๆนะครับถามว่าตรงนี้มีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกครับเป็นไฟฉายนะครับเวลาที่มืดนะใช้ส่องได้นะครับแล้วก็มีการค้นหาโทรศัพท์นะครับเป็นเครื่องคิดเลขนะครับก็ built-in มาให้เลยอันนี้สะดวกมากชอบมากนะครับแล้วก็มีการตั้งค่าต่างๆนะครับที่จะไว้ตั้งค่าตัวเครื่องนะเสียงการสั่นความสว่างหน้าจอโฮมหูฟังบลูทูธนะครับโหมดประหยัดพลังงานต่างๆนะแล้วก็มี AI นะครับพอเราเปิดปุ๊บเขาก็จะเชื่อมโทรศัพท์ตอนนี้โทรศัพท์ผมก็จะกำลังฟังอยู่ก็จะเริ่มทำงานนะครับโอเคถัดมานะครับก็เป็นรายชื่อนะครับเราสามารถเมมรายชื่อเข้าไปได้นะแล้วก็มีการโทรสามารถโทรได้จากเจ้าตัวนาฬิกาได้เลยนะครับแล้วก็รวมไปถึงการกดเบอร์ต่างๆก็สามารถทำได้นะครับมีปฏิทินนะครับมีปฏิทิน built-in มาให้เลยด้วยถัดมามีนาฬิกาจับเวลานะครับมีการวัดออกซิเจนในเลือดนะครับมีการวัดความเครียดมาด้วยนะครับแล้วก็มีสภาพอากาศนะ สภาพอากาศก็สามารถดูได้ละเอียดเลยทีเดียวนะครับ ถัดมาเป็นการวัดโดยรวมนะครับ อันเดียววัดทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มี heart rate การเต้นของหัวใจนะครับ สามารถวัดได้ สามารถดูค่าอะไรต่างๆได้เลยนะ แล้วก็มีโหมดออกกำลังกายต่างๆนะครับ บันทึกการออกกำลังกายที่ผมเคยออกกำลังกายเอาไว้นะครับ แล้วก็มีนาฬิกาโลก มีการตั้งนาฬิกาปลุกนะครับ การ sleep การวัดการนอนนะครับ มีตัวก้าวหรือว่าพวกแคลอรี่ต่างๆ มีการใส่เพลงลงไปนะครับ ควบคุมเพลงที่เป็นกิมมิคอีกอย่างนะครับ ก็มี BBC News นะครับ ผมว่าเขาค่อนข้างจะทำมาเพื่อเป็นกิมมิคนะครับ เราสามารถอ่านข่าวได้จากตรงนี้เลยแบบคร่าวๆนะครับ สมมติผมกด US News นะ โอเคเขาก็กำลังโหลดนะครับ เป็นข้อมูลจากมือถือเรานี่แหละนะครับ โหลดมาตรงนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ มีมาให้ก็ถือว่าโอเคสำหรับคนที่ใช้อ่านข่าวนะครับ อันนี้ก็เป็นการฝึกหายใจที่ผมบอกฝึกสมาธินะครับ แล้วก็มีการดื่มน้ำนะ แล้วก็มีการควบคุมกล้องนะครับ มีการควบคุมกล้องของบลูทูธ มีเข็มทิศนะฮะ ถัดมานะครับก็จะเป็น stopwatch นะครับ ก็สำหรับใช้ในการกีฬานะ แล้วก็ที่ผมชอบเลยนะก็คือ Pomodoro นะครับ เป็นการจับเวลาแบบโฟกัสนะครับ คือถ้าเราตั้งไว้ 25 นาที 25 นาทีนี้เขาก็จะนับไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะเสร็จนะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเฟี้ยวเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Pomodoro คือพอเราเปิดปุ๊บโหมดห้ามรบกวนจะถูกเปิดอัตโนมัติ คือจะไม่แจ้งเตือนอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพื่อให้เราโฟกัสได้มากขึ้นนะ ใครเป็นสาย productivity นะ ตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะนะครับเนี่ยดูนะ
คือเขาเนี่ยจะนับเวลาถอยหลังเลยนะครับแล้วพอเราหยุดปุ๊บเราก็ค่อยพัก 5 นาทีนะครับเราจะได้โฟกัสเต็มๆในเวลานั้นนะครับโฟกัสเป็นเซตๆไปผมก็ได้ใช้แบบ 25 นาทีพัก 5 นาทีบ่อยๆนะครับอันนี้ก็ชอบมากนะครับ Pomodoro โดยรวมก็ประมาณนั้นนะครับส่วนโหมดออกกำลังกายนะครับเราสามารถกดได้ที่ปุ่มทางขวาตรงนี้เลยนะครับพอเปิดออกมานะครับเขาก็จะมีโหมดหลายอย่างครับวิ่งกลางแจ้งวิ่งในร่มนะครับมีเดินในร่มปั่นจักรยานจักรยานในร่มว่ายน้ำนู่นนี่นั่นนะครับเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะมีกีฬาแปลกๆอีกเยอะเลยนะครับเราสามารถกำหนดคีย์ลัดได้นะครับคือสมมุติว่าเรารู้สึกว่าเราอยากจะมีกีฬาที่เราได้ใช้บ่อยๆแล้วค่อยกดเพิ่มตรงนี้นะครับเขาก็จะมีให้เลือกอีกเยอะมากๆประเภทลูกบอลประเภทกีฬาต่างๆกีฬาในน้ำกีฬาอื่นๆกีฬาเต้นนะครับมีหมดเลยนะมาเพิ่มรายการโปรดได้นะครับเพื่อเวลาที่เรากดปุ่มโหมดกีฬาด่วนๆขึ้นมานะครับมันก็จะมาเพิ่มในหน้านี้ทำให้เราเรียกใช้ได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ
ผมไปลองใช้งานบนลู่วิ่งมานะครับให้เขาลอง track ดูนะครับก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับเรื่องการสวมใส่นะครับมีความแน่นพอสมควรนะครับเราสามารถปรับได้แล้วทำให้การวิ่งเนี่ยมันไม่โดนรบกวนไม่หลวมเกินไปนะส่วนตัวเนี่ยผมอาจจะไม่ได้มีอุปกรณ์ในการเปรียบเทียบหรือว่าเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์มาเปรียบเทียบกับเขานะครับว่าเขามีความแม่นยำแค่ไหนคลาดเคลื่อนแค่ไหนและผมก็ไม่ได้มีสมาร์ทวอชแพงๆที่มีความแม่นยำมากกว่านี้นะครับมาเปรียบเทียบกับเขาด้วยดังนั้นเนี่ยผมก็เลยอาจจะไม่สามารถสรุปได้จริงๆนะครับว่าเขามีความแม่นยำขนาดไหนหรือมีความคลาดเคลื่อนประมาณไหนแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับผมว่าใน rate ราคาประมาณนี้นะครับ 2-3 พันเนี่ยผมว่าเขาอาจจะใช้แบบ track ผลคร่าวๆนะครับ burn ไปกี่แคลวิ่งไปประมาณกี่กิโลใช้ track GPS นู่นนี่นั่นนะครับส่วนพวก heart rate พวกออกซิเจนในเลือดที่มันเป็นค่าทางการแพทย์นะครับเราไม่สามารถใช้อ้างอิงในทางการแพทย์ได้นะครับเขาทำได้แค่วัดผลเพื่อให้เพื่อนๆดูแบบคร่าวๆนะครับอาจจะประมาณเอาว่ามันสูงหรือมันต่ำหรือมันกลางๆนะครับอันนี้พอได้แต่ว่าไม่สามารถใช้ในทางการแพทย์ที่จริงจังได้นะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะส่วนเพื่อนๆคนไหนที่รู้สึกว่าฉันอยากเห็นผลลัพธ์การเปรียบเทียบนะครับที่ค่อนข้างจะเป็นรูปธรรมนะครับเปรียบเทียบกับแบรนด์แพงๆเปรียบเทียบกับอุปกรณ์ที่มันมีความแม่นยำนะครับพี่ๆบางช่องเขาก็ได้ทำการเปรียบเทียบเอาไว้แล้วนะครับที่เขาอาจจะมีอุปกรณ์ที่พร้อมกว่าผมนะครับเพื่อนๆก็สามารถไปรับชมจากพี่ๆเขาได้เลยครับถ้าถามว่า Kieslect Actor รุ่นนี้เหมาะกับใครนะครับผมคิดว่าเหมาะกับเพื่อนๆที่กำลังมองหาสมาร์ทวอชรุ่นหนึ่งนะครับที่ rate ราคาประมาณ 2-3,000 ราคาประมาณนี้แล้วอยากได้ดีไซน์ที่มันหล่อๆเท่ๆแบบนี้นะครับดูสปอร์ตแต่ก็ยังมีความพรีเมียมมีขอบเป็นเซรามิกสวยๆแบบนี้นะครับเรื่องดีไซน์สวยจริงๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญจอสวยมากๆนะครับจอมันมีความแบบเป็น AMOLED LTPO มีความลื่นไหลฟอนต์ภาษาไทยนะครับก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยนะและอีกอย่างนะครับเรื่องฟีเจอร์ต่างๆนะตั้งแต่ผมใช้สมาร์ทวอชประมาณ rate ราคานี้มารุ่นนี้คือให้มันแน่นมากๆรุ่นหนึ่งเลยครับทั้งโทรได้นะครับ save เพลงลงไปได้ต่อหูฟังบลูทูธได้มี GPS ด้วยนะครับแล้วก็สามารถ tracking เราได้หลากหลายรูปแบบเลยนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติใครเป็นคนซีเรียสเรื่องงาน tracking มากๆอยากได้ความจริงจังความแม่นยำสูงๆเนี่ยผมว่าอาจจะต้องมองเป็นรุ่นที่ high end นะครับเป็นรุ่นแพงๆไปเลยนะครับน่าจะ แม่นยำกว่านะ ส่วนใครสนใจอยากสั่งซื้อแล้วนะครับ ผมได้แนบลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วนะครับ เป็นช่องทางต่างๆของ Kieslect เขาเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถไปกดสั่งซื้อได้เลยนะ ส่วนใครมีคำถามสงสัยตรงไหนสามารถคอมเมนต์ได้เลย ถ้าผมรู้ผมจะรีบตอบนะครับ ถ้าไม่รู้ต้องขออภัย แล้วก็ใครชอบคลิปนี้นะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ส่วนคลิปในวันนี้ก็น่าจะครบจบทุกมิติแล้ว ผมปลาหมึกจาก Squidio ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ